สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับนาย Heart gamer นะโอเควันนี้เราก็อยู่กับเกม Counter Strike Go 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 อะไรวะ ก็ช่างมันนะครับ ยอมรับครับว่าเล่นกับบอทฮะคือผมแม่งไม่กล้าเล่นกับคนจริงๆนะนี่คือประเด็นคือไม่กล้าเล่นกับคนนะแต่กล้าสู้กับบอทในระดับ hard กันเลยทีเดียวนะเราจะอุ้ยตกใจ เราจะไม่มาสู้กับบอทระดับง่ายๆนะบอทขนมที่แบบเดินผ่านแล้วให้เรายิงเล่นนะโอ้เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะ โอเคอยู่กับ deathmatch ทีม deathmatch นะเป็นไงบอกแล้วมันไม่ขนม น่เห็นไหม มันไม่ขนมสักนิดนึงเลย เดทไม่ไม่โกงปากนะ ต้องปรับสักนิดนะโอเค เป็นไง ปืน บอกแล้วมันไม่ขนม แล้วจะทำไมได้ปืนเดิมวะ ปืน เดิมๆปืนเดิมๆคือทำไมได้ปืนเดิมๆไม่เข้าใจ เปลี่ยนปืนให้หน่อยได้ไหมเอ้ยใครอะเอ้ยยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนบอทด้วยนะ โอ้โห กับคนเรารู้ครับว่าสู้ไม่ได้เราต้องเล่นกับบอท เฮ้ยอะไรกด G อ๋อเข้าใจแล้ว โอ้ยเล่นเกมนี้มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ากด G แล้วมันจะได้ปืนใหม่ใช่ป่าวะอ๋อไม่น่าจะใช่ช่างมันนะ ไหน ใครซ่ากับพี่นะพี่ไม่ชอบมารู้ไหม นี่เหรออยู่ซอกนี้อยู่ลืบนี้เหรอ เอ้ย <laughs> ยิงไม่โดน โอ้ ขนมหน่อย ดีมากดีมากอยู่ลืมนี้ไม่อะไรอยู่ลืมมันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย หัวแตกโดนบอดยิงอับอายไข่ขี้หน้าเอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ ช็อตไปดิช็อตไปดิช็อตไปดิ เอาปืนพกเดี๋ยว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  โอ้ไงเงิบดิ งงดิทำได้ไง เก่งกับบอท มาดิโอ้ไม่เคยจะกลัวระดับนี้ พี่พัฒนาแล้วน้องการยิงพี่จะดีขึ้นเลยนะรู้ไหม อุ้ยตกใจ เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล แน่เห็นไหมเนี่ยไม่เปลี่ยนปืนไง เห็นน้องอ่อนๆพี่เลยไม่อยากจะอ่อนให้น้องเกินไป พี่ไม่เปลี่ยนปืนด้วยอุ้ย โอ้ตกใจมาโอ้โห โอ้ shotgun จริงๆมันซื้อของได้นะแต่ผมไม่ซื้อผมอ่อนให้บอทไงนะ ไม่อยากจะเอาจริงเห็นไหมบอกแล้วอย่าเอาจริงอย่าเอาจริงอะไอ้เหี้ย นี่อันนี้ อันนี้คือยังไม่ระดับปานกลางอะ เนี่ยอันนี้ผมยังอ่อนอยู่นะแบบมือไม้ยังไม่แข็ง นะ อันนี้คือยังไม่ถึงจุดเยือกแข็ง ใครโกรธแล้วแม่งแข็งบ้างวะ จริงๆโกรธต้องร้อนนะฮะ รู้ยังครับว่าโกรธต้องร้อน คือโกรธจะไม่เย็นนะ <laughs> เล่นอะไรวะเนี่ย แน่ ชำเลืองดูแมปจะเห็นได้ว่ามี3ตัวเฮ้ยโดดหลบโดดหลบไง เนี่ย <laughs> มันไม่ตายโอ้จุ๊บนี้นี่หลบงงดิทำอะไรโอ้โห หลักการทหารไทยอะโอ้โหทหารก็เอาไม่อยู่โอ้เลือดเหลือ21นะของจริงตายตั้งแต่นัดแรก นะครับหลักการทหารไทยอะ กำบัง ไม่น่ารอด เอาอีกแกได้ปืนนี่อีกแกขอช็อปได้ไหมกดอะไรวะกด F3 เฮ้ยใครอะเฮ้ย นี่เป็นไงตอนในเนี่ยจริงๆนะเดี๋ยวต้องตายฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้น มีประเด็นอู้มีประเด็นนะมีประเด็นบอกแล้วต้องมีประเด็นเห็นไหมไม่มีประเด็นนี่ไม่อู้ประเด็น ก็ประเด็น ประเด็น จริงๆมันต้องกด B ซื้อนั่นไงกูว่าแล้วกด B กดผิดกดต้องกดไรเฟิลแล้วไปที่ AK เนี่ยเห็นไหม เราได้ปืนหลักแล้วเราได้ปืนโปรดนะ ที่หลายๆคนชำเลืองมอง เนี่ยบอกแล้วพี่พัฒนา แล้วพี่อะมา <laughs> พี่ไม่หมกมุ่นแล้วพี่พัฒนาใครอะเห็น ขนาดพัฒนาแล้วเนี่ย ถือว่าฟุกกันเลยตานี้ ใครได้ใครเสีย นะจะบอกให้ เนี่ยไม่เอาปืนใหม่ด้วย หมดเวลาไปสิโอ้โหเอ้ยโอ้โหมัวแต่คุยเนี่ยพี่พัฒนาบอกแล้วพี่พัฒนาเจอปืนพกยิงด้วยนะ เป็นไงพี่พัฒนาหลายด้านไงพี่เกิดแล้วพี่ได้ AK แสดงว่าพี่ต้องพัฒนาหลายมุม แม่ ได้ปืนคู่จะอุ๊บ จริงๆปืนนี้ต้องยิงตอดๆนะฮะแต่กูใส่ <laughs> เอื้อเป็นไงไม่ธรรมดาบอกแล้วพี่พัฒนา เนี่ยเป็นไงพัฒนา ยืนยิงด้วยไม่ขยับขยายสายก้น อุ้ยโดนยิง เอ้ยไม่ไหวไม่ไหวนี่การหลบหลีกที่ถูกต้อง ซูมเล็งฮะซูมล้ออย่างนี้มันต้องซูมล้อถ้ามันโดดมันไม่โดดเดินถอยเหรอ มันไม่โดดนะคือมันเดินถอยฮะบ่งบอกให้รู้ว่าขี้เกียจ น่าเป็นไงตายใช่ไหมซ้ำครับน่าอย่างนี้มันต้องซ้ำไม่ได้ไม่ซ้ำอยู่ไม่ได้จริงๆนะไอ้ไห่เห็นขาใครยิงไข่แตก นะ เอ้ยจะหลบถังน้ำมันอ่ะงงดิงงดิทำอะไรงงดิควายงงงงงง ไปไหนแล้วโอ้โหเอ้ยจึ๊บปึ๊บหลบหลบ เอ้ยทำเอาอย่าขยับเดี๋ยวยิงไม่โดน เอ้ยตกลงมาทีละแง่มุมได้ไหม อย่ามาหมด บอกแล้วมาทีละแง่มุม เอ้ยเกิดพอดีเลยไหนมันอยู่ไหนฮะ What is it ไง แค่นี้ต้องชำระ ไม่ได้ไม่ชำระอยู่ไม่ได้จริงอ่ะมันต้องชำระจริงๆนะณจุดๆนี้แล้วเฮ้ยเนี่ยเป็นไงนัดเดียวแถวบ้านเรียกฟุกจริงๆนะเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษจริงๆนะเมื่อกี้ปืนลั่นจริงๆนะปืนกลอะไรโอ้โห เนี่ยเห็นไหม AK ในมือเนี่ยแค่นี้ก็หยุดไม่ได้แล้วแอดยิงระยะไกลโชน เอ้ยยิงไม่โดน ไม่ยิงไม่โดน เอ้ยเล็งยาก เนี่ยระยะไกลระยะไกลพี่ก็ได้เพราะพี่พัฒนา อุ้ยตกใจแหมเลือดสาดนั่นแหละค่อนข้างที่จะเลือดสาดแถวนี้ต้องซาดิสชัวร์ เฮ้ยซ้ายขวาไม่มีอะไรเกิดขึ้น very good อันแน่เห็นออกมา นี่ ไม่โดนสักนัดหลบเขาที่กำบังฮะนี่ชีวิตทหารไทย นี่เอาเป็นไงเอ้า แม่งจากเปิดยิงก่อนเสือก headshot ด้วยไม่ธรรมดาจริงอะ แม่งยืนตอดเลยนะ แน่แน่แน่เห็นแน่ แน่ไม่ธรรมดา ภูมิใจนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยบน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  คือแม่งแพ้บอทหรือเปล่านะ ไม่น่าจะแพ้เหลืออีก1 นาทีนี้ผมว่าค่านำแล้วเห็นไหม เป็นไงค่านำไงสู้กับบอทนะเนี่ย เฮ้ยหลอยหลอยอะ แย่งซีนเลยเนี่ยคนที่ขโมยซีนนิสัยไม่ดีจริงๆเลย โอเคฮะแล้วจุดนี้ เอาละ มาสิมา เล็งรอเป็นไงเล็งรอเนี่ย ที่พัฒนาการเร็วป่ะนะแม่ยิงก็ตอบด้วยนะแม่เขารู้สัญญาณจริงเลย เฮ้ยเศษเมื่อกี้เศษฝุ่นละอองมายังไงวะ ผิวกระพือแม่ฝุ่นนี่เต็มหน้ามาแบบคุณภาพ HD เลย High Def High แล้วลืมชื่อ โหอย่างนี้ต้อง โซยแหลกอะยกซดกันเลยทีเดียวนะจุดนี้ อุ๊ หัวแตก มันแม่นกันจังวะ เนี่ยโอ้อีก40 วิพี่ก็เป็นพี่อีก40 วิพี่ก็ชนะน้องเอ้ย เล่นเคาน์เตอร์มาตั้งนานกูเพิ่งรู้ อ๋อเข้าใจแล้ว ยกซดอย่างนี้มันต้องยกซดซดแม่งเลยซด บอดแม่งยืนนิ่งๆยิงไม่โดนนะคิดดูนะความนูบนะฮะก็คืออย่าไปคิดมาก นะเมื่อกี้ใครมันยิงหนูอย่าให้หนูรู้นะ คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชินกับระบบเคาน์เตอร์นะเวลาโดนยิงแล้วแม่งมันจะหยุด แล้วพอจะหยุดการทรงตัวก็จะไม่ดีนะทำให้สมองซีการเล็งนี้พัฒนาได้ช้ากว่าปกติทุยไม่ใช่ หลักการวิทยาศาสตร์นี่ของก็ดีจริงๆ อันแน่ อ้าว จบเลยเหรอ โอ้โหอะไรเนี่ยจบเลยไหม โอเคฮะถือว่าผมเป็นผู้ชนะนะหัดดูคิวด้วยนี่เล่นกับบอทนะถ้าเล่นกับคนจะขนาดไหน โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีจ้ะ สวัสดีครับ